ก็เป็นอีกที่หนึ่งครับอยู่โพนพิสัย วัดไทยครับ วัดไทยโพนพิสัยนี่จะเป็นวัดแห่งหนึ่งที่มี พญานาคมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อใหญ่วัดไทย ใต้ฐานหลวงพ่อใหญ่วัดไทยนี่สิเป็นถ้ำครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรามากราบมาไหว้ หลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้อง นี่ถ้าบรรยากาศทางลงโขงครับเนี่ยทางลงน้ำโขง ที่มีพญานาคอยู่บันไดลงโขงครับ นี่ทางแม่น้ำโขงครับเนี่ย แม่น้ำโขงทางฝั่งลาว ทางเขาถ้ำครับพี่น้องครับ เพราะว่านี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่าง ในห้องเบิ่ง กราบไหว้ นี่ครับ เขาว่าวิจิตรตระการตาสวยงามครับ สร้างขึ้นมาจำลองออกมาเพื่อให้ ได้มากราบมาไหว้ เคยมาก็มาได้ครับเด้อวัดไทยโพนพิสัย
เอ้ยพอมึง
เหล็กไหลพญานาคครับเหล็กไหลพญานาค เหล็กไหลพญานาค
เนี่ย นี่นะ
มีพระอุปคุตมหาเถระ บอกเลยอุปคุตจะไหน
มันมอง
ให้พี่น้องมาเบิ่ง
ว้าว
ไปลูกไปข้างนอกไป
เพชรด้วย
ข้างใน น่าทึ่งมาก
ฟิวเคยถ่วงยังไงตอนฟิว ได้2 ขวบ
เป็นรูป ของ เกจิอาจารย์ทั่ว เมืองสยาม นี่เป็นพญานาคครับเนี่ย ในถ้ำ ที่นี่ในนี่สิมีพระ อาทิตตนาคราชครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อนี่มาเบิ่ง สร้างขึ้นมา ทางถ้ำครับทางถ้ำ ให้เบิ่งเต็มๆครับพี่น้องให้เบิ่งเต็มๆ พูดครับพี่น้อง สุดพอดีครับ มันออกมาทางนี้ มันเป็นวัตถุมงคล ลองเบิ่งเอาพี่น้อง ผู้ใดสนใจมาเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ช่องธนบัตร ก็น่าจะไม่รู้ เขาก็น่าจะ อันนี้ 50 บาท อันนี้แป๊บซี่
ตอนนี้ก็ครับพี่น้อง นี่เรามาถึงวัดไทย ก็พี่น้องสนใจก็มากราบมาไหว้
ได้ เดี๋ยวเขาก็
ขอพร มีวัตถุมงคลต่างๆ ให้บูชา ไว้ถ้ากราบไหว้บูชาขอพรได้เด้อครับพี่น้องเด้อ เอาตัวเด้อครับ ให้เบิ่งให้ชม สวัสดีครับ สวัสดีครับ